พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูแซ่บนัวนะคะ นั่นก็คือตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ ดูหน้าตานะคะ แบบ ตำสูตรปลาร้านะคะ วันนี้อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยนะคะะตอนนี้แม่อ้อยกำลังโขลกพริกนะคะ กับกระเทียมนะคะ ความเผ็ดตามชอบค่ะ วันนี้สูตรตำเป็นใส่น้ำปลาร้านะคะแซ่บๆนัวๆนะคะ เสร็จนะคะแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไป ถั่วฝักยาวค่ะ ไม่ต้องตำแหลกนะคะ เอาแค่แบบพอบุบๆนะคะ โอเค ประมาณนี้พอค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ ปรุงเครื่องกันก่อนค่ะ ส้มตำนะคะ ขาดไม่ได้ก็ต้องนี่เลยค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเชื่อมที่แม่อ้อยเคี่ยวกับน้ำมะขามนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ สำหรับทำยำแล้วก็ส้มตำค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แซ่บนัวด้วยน้ำปลาร้านะคะ แม่ขอเพิ่มน้ำตาลไปประมาณนี้นะคะ เคล้าให้น้ำตาลละลายค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาใส่ตัวนี้เลยค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี้ของแม่อ้อยปลูกเองนะคะเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยแบบ งามเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราปลูกธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยาอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ มะนาวค่ะ รสชาตินี้สามารถปรุงได้ตามชอบใจนะคะ เคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ โอเค ทีนี้แม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่าจะแซ่บนัวขนาดไหนนะคะ แซ่บจริงๆ แบบว่ารสชาติไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ คือมันจะขาดเค็มอยู่นิดเดียว แล้วก็พอเราใส่ไข่เค็มลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไปก็คือ รสชาติก็ แซ่บเลยค่ะ นี่นะคะข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยข้าวโพดเขาสดนะคะ เวลาที่เรา เฉือนแบบเนี้ยเขาจะแบบไม่หลุดออกจากกันนะคะ โอเค ใส่ทั้งหมดลงไปเลย แล้วถ้าใครชอบให้แบบน้ำเขามันๆนะคะ สามารถโขลกไข่เค็มค่ะ ลงไปแบบ คลุกกับน้ำได้เลยนะคะ โขลกสักครึ่งลูกก็ได้ค่ะ เขาจะออกมันๆนะคะ แต่นี้ก็แซ่บนัวอยู่แล้วค่ะ นี่เราพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ดูนะคะ อร่อยเกินเบอร์เลยค่ะวันนี้ น่ากินที่สุด เสร็จนะคะแม่อ้อยจะโรยด้วยตัวนี้ค่ะ ถั่วลิสงนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ